เฮ็ดมาสองแบบครับแบบสุกแบบดิบลองเบิ่งว่ามันอันใดสิแซ่บกว่ากัน แต่แซ่บคนละแบบกันครับแซ่บคนละแบบ สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุขทุกคนครับมาพ้อกันอีกแล้วกับมดแดง แอลพีจี channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องมากินของแซ่บๆนะครับ ซอยจุ๊เนื้อเสือร้องไห้ครับพาพี่น้องมากินแบบสองแบบครับแบบลวกกับแบบกินสดๆเลยครับ มดแดงก็บ่เคยกินดอกว่ากินว่าสิเป็นจั่งใดครับว่าจะแซ่บบ่ แบบใดจะแซ่บกว่ากันครับแบบลวกกับแบบสดๆนะครับผักเราก็มีหลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็นผักชีผักสลัดแล้วมีผักคะน้านำครับมีพริกไทยสดพร้อมครับมื้อนี้มดแดงไปตลาดมามีพริกไทยสดเห็นมาว่ามากินให้พี่น้องเบิ่งกันนะคือสิแซ่บๆว่า พาพี่น้องกินแซ่บๆเนาะครับ แล้วก็แจ่วขมๆนำนะครับ แซ่บๆเลยครับ เบิ่งเนื้อเสือร้องไห้ครับ เป็นตากินครับแต่แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บเลยครับ แซ่บคือเก่าแหละครับ มาพี่น้องมากินนำกันครับ มีสองแบบครับมื้อนี้มดแดงพาพี่น้องกินครับ แบบสดๆกับแบบลวกนิดนึงครับ แบบสดๆมันจะเหนียวนะครับเหนียวเลยครับมันจะนึ่งครับเหนียวเลยครับ มาพี่น้องมากินด้วยกันครับ แซ่บๆเลยครับ กินแบบสดแล้วลองกินแบบสุกไหมครับบ่สุกก็เฮิมๆเฮิมๆ กับแจ่วขมๆนะครับ ซอยจุโอ้ยซอยจุเสือร้องไห้ครับ เหนียวเหนียวครับเหนียวอีหลีครับ มาพี่น้องกินกันครับ กับแจ่วขมๆนะครับ หวานเหนียวดีครับ สมชื่อเสือร้องไห้นะครับ มดแดงก็บ่เคยกินหรอกครับลองมากินเบิ่งครับเป็นจั่งใดจุเสือร้องไห้ครับ มาพี่น้องกินกันครับ แซ่บคือเก่าล่ะครับแซ่บคือเก่านะครับ เบิ่ง แจ่วขมๆนะครับ มันสิยำยากจักหน่อยครับเนี่ย เบิ่งครับ โอ้ยเหนียวอีหลีพี่น้อง ยำแทบบ่ขาดเลยครับ มีสองแบบครับมดแดงเฮ็ดแบบสองแบบแบบลวก โดยแบบพอเหิมๆก็บ่สุกหลาย กับแบบดิบครับ เหนียวคือกันครับ ขอโทษครับพี่น้องนะครับ แจ่วกับเผ็ด เพราะแจ่วครับ ทั้งขมทั้งเผ็ด แต่ว่าแซ่บครับ แซ่บ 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 แซ่บครับ แซ่บคือเก่าครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ น้ำมูกไหล เผ็ด เผ็ดครับ แจ่วเผ็ด ครับ เนื้อสดๆ เลยครับ มาพี่น้องมากินนำครับ แซ่บอีหลีครับ ครั้งแรกของมดแดงครับ กินเนื้อนี่ครับ ซอยจุ๊ ซอยจุ๊เสือร้องไห้ ครับ แจ่วขมๆ เผ็ดๆ ครับ ทั้งขมทั้งเผ็ด จั่งใดขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อ มดแดงทำเฮ็ดมาสองแบบครับ แบบสุกแบบดิบ ลองเบิ่งว่ามันอันใดสิแซ่บกว่ากัน แต่แซ่บคนละแบบกันครับ แซ่บคนละแบบ ในพี่น้องเขามาเบิ่งมดแดง LPG ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้มดแดงนำเลยครับเด้อ ยำบ่ขาดก็กลืนเอาเลยครับ มาพี่น้องมาแซ่บกันครับ กินแบบเพียวๆเลยครับเพียวๆเลยนะครับ แซ่บคนละแบบครับ แบบสุกกับแบบดิบมันแซ่บคนละแบบ เผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บครับ <laughs> ว้าเผ็ดน้ำตาแตกเลยครับ แจ่วทั้งเผ็ดทั้งขม เบิ่งทรงคือสิบ่เบิดครับ เหนียว เหนียวอีหลีครับ เสือร้องไห้ น้ำมูกก็ไหลครับ เดี๋ยวกินน้ำสักหน่อยนะครับ ขออนุญาตกินน้ำนิดนึงครับ แซ่บครับ แซ่บคือเก่าครับ แต่ว่าเหนียวอีหลีครับ มดแดงก็เพิ่งจะเคยกินนะครับ จุ๊เนื้อเสือร้องไห้ ซื้อมาครึ่งโล ลองมากินจะเบิดบ่ บ่เบิดดอกพี่น้อง เหนียวแฮงครับ เหนียวอีหลี เหนียวคัก ได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ บ่เบิด เหนียวคัก เหนียวคักครับ ถ้าแบบนี้บ่เหนียวปานใดครับ ถ้าแบบนี้เหนียว เหนียวแฮงครับ ยำแทบบ่ขาดนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่มาเบิ่งคลิปมดแดง LPG Channel นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นำนี้เลยครับเด้อ บ่เบิดอีหลีพี่น้อง เบิด <laughs> แซ่บ แซ่บอยู่ครับ บ่เบิดครับ เหนียวแฮง มื้อแลงลองมากินเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดครับ ไอ้ซอยจุ๊เสือร้องไห้นะครับเนาะ เห็นเขากินกันว่ามันกินแต่แซ่บครับ มดแดงมากินเนี่ยมันก็แซ่บอยู่ครับ แต่มันเหนียว เหนียวอีหลีครับ ยำแทบบ่ขาดเลยครับ จั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องทุกคนนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของมดแดง LPG ด้วยครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย